สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Tamagotchi x Kamen Rider กันอีกครั้ง วันนี้ผมเลี้ยงได้ Kamen Rider Black นะครับผม นี่สัญลักษณ์นี้นะครับ Black นะครับ ก็จุดเด่นนะครับผมก็เดี๋ยวกินอาหารให้ดูฮะอันนี้ผมเลี้ยงอินกินอิ่มแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เขากินน้ำดูเนาะถ้าอิ่มเต็มที่แล้วเดี๋ยวเขาจะทำท่าอะไรเดี๋ยวดูกันครับ นี่ Rider Black นะครับผมท่ายืนชัดเจนมากนะครับ Black นะครับผม ถ้า อาร์ เอ็กซ์ จะเป็นมีมีไขว้อีกทีหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมเลี้ยงเหมือนตัวที่แล้วเลย ก็คือคล้ายๆเลี้ยงคล้ายๆฟอร์เซ่แต่ว่าให้อาหารนะครับผมแต่อาหารอย่างเดียวไม่ให้น้ำเลยครับ แล้วเราก็ไม่ปิดไฟนอนนะครับผมและได้ Rider Black มา อันนี้น่าจะมาจากที่ว่าเราเนี่ยดูแลเขาแบบเปิดไฟเนาะมันก็เลยได้พลัง Black Sun มาหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นการฉลองการมาของมาสค์ไรเดอร์นะครับหรือ Kamen Rider Black Sun ได้อย่างดีเลยนะครับผม ก็ผมจะลองเลี้ยงตัวนี้แบบตั้งใจเลี้ยงดูนะครับ ไม่รู้มันจะกลายเป็นไรเดอร์ อาร์ เอ็กซ์ หรือเปล่า หรือว่าตัวใครแยกแยกตัวกันนะระหว่างตัว Black กับ อาร์ เอ็กซ์ นะครับผม ก็คลิปหน้าเจอกันนะครับผม